สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะมาแนะนำให้รู้จักกับ GIDA 3E Easy Earn Ethereum จากโครงสร้างของ GIDA เราสามารถเข้าร่วมได้ผ่านการใช้ Smart Contract Smart Wallet และ Ethereum หรือ ETH เป็นทุน เพียงคุณต้องใช้ 0.12 ETH หรือคิดเป็นเงิน 15 ดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินทุนแรกเริ่ม ในการเข้าร่วมเป็นสมาชิก GIDA และคุณสามารถเริ่มสนับสนุนแนวคิดของ 3E ได้เลย โดยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะเปลี่ยนไปตามราคาของ Ethereum ในแต่ละวัน จากแนวคิดของ GIDA คุณช่วยให้คน 3 คนเข้าร่วมเป็นสมาชิก GIDA แต่ละคนจะโอน 0.12 ETH เข้ามาใน Smart Wallet ของคุณ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก GIDA ผ่าน Smart Contract คิดเป็น 3 คนคูณ 0.12 ETH เท่ากับ 0.36 ETH กล่าวคือ เพียงเพื่อน 1 คนเข้าร่วม คุณก็สามารถถอนทุนคืนได้แล้ว เมื่อเพื่อน 3 คนเข้าร่วม และนับเป็นรุ่นที่ 1 ของชุมชนของคุณ คุณจะได้กำไร 0.24 ETH มันง่ายมาก และเมื่อรุ่นที่ 1 แต่ละคนของคุณ ช่วยให้คน 3 คนเข้าร่วมเป็นสมาชิก GIDA ใหม่ 9 คนนั้น จะถูกนับเป็นรุ่นที่ 2 ของคุณ คุณต้องอัปเกรดบัญชีของคุณเพื่อรายได้ที่มากขึ้น หลังจากที่คุณเลื่อนขั้นบัญชีเป็นเลเวล 2 ด้วย 0.3 ETH เรียบร้อยแล้ว ถ้าสมาชิกรุ่นที่ 2 ของคุณคนใดทำการอัปเกรดเป็นเลเวล 2 0.3 ETH ของเขาจะถูกโอนเข้า Smart Wallet ของคุณผ่าน Smart Contract หากสมาชิกรุ่นที่ 2 ทั้งหมดของคุณทำการอัปเกรดจะคิดเป็น 9 คน คูณ 0.3 ETH เท่ากับว่าคุณจะได้รับ 2.7 ETH ทำซ้ำกระบวนการเดิม เมื่อรุ่นที่ 2 สร้างชุมชนของพวกเขา สมาชิกใหม่ทั้งหมด 27 คน จะถูกนับเป็นรุ่นที่ 3 ของคุณ หลังจากที่คุณเลื่อนขั้นเป็นบัญชีเลเวล 3 ด้วย 1 ETH เรียบร้อยแล้ว ถ้าสมาชิกรุ่นที่ 3 ของคุณคนใดทำการอัปเกรดเป็นเลเวล 3 1 ETH ของเขาจะถูกโอนเข้า Smart Wallet ของคุณ หากสมาชิกรุ่นที่ 3 ทั้งหมดของคุณทำการอัปเกรดจะคิดเป็น 27 คน คูณ 1 ETH เท่ากับว่าคุณจะได้รับ 27 ETH หลังจากที่คุณเลื่อนขั้นบัญชีเป็นเลเวล 4 ด้วย 3 ETH เรียบร้อยแล้ว ถ้าสมาชิกรุ่นที่ 4 ของคุณคนใดทำการอัปเกรดเป็นเลเวล 4 3 ETH ของเขาจะถูกโอนเข้า Smart Wallet ของคุณ ยิ่งคุณมีจำนวนรุ่นมาก คุณยิ่งมีจำนวนสมาชิกในชุมชนมาก หากสมาชิกรุ่นที่ 4 ทั้งหมดของคุณทำการอัปเกรด จะคิดเป็น 81 คนคูณ 3 ETH เท่ากับว่าคุณจะได้รับ 243 ETH หลังจากที่คุณเลื่อนขั้นเป็นบัญชีเลเวล 5 ด้วย 10 ETH เรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับ 10 ETH จากสมาชิกรุ่นที่ 5 แต่ละคน หากสมาชิกรุ่นที่ 5 ทั้งหมดของคุณทำการอัปเกรดเป็นเลเวล 5 จะคิดเป็น 243 คน คูณ 10 ETH เท่ากับว่าคุณจะได้รับ 3,430 ETH อย่างง่ายดาย นี่คือการวิเคราะห์แบบง่ายๆ เราเริ่มที่ 0.12 ETH อัปเกรดด้วย 0.3 ETH 1 ETH 3 ETH และ 10 ETH คิดเป็นต้นทุนทั้งหมด 14.42 ETH เราแค่เพียงต้องอัปเกรดบัญชี โดยใช้ 0.36 ETH 2.7 ETH 27 ETH และ 243 ETH ที่เราได้รับมา วิธีนี้เราจะสามารถได้รับ Ethereum มากขึ้น ดีใช่ไหมล่ะคะ สำหรับหุ้นส่วนของ GIDA ที่มีฝันที่ใหญ่กว่านั้น และมีความกระตือรือร้น และความทุ่มเทที่มากกว่า หลังจากที่คุณสร้าง 5 รุ่นแรก เลเวล 6 ถึงเลเวล 10 ของคุณ สามารถทำการอัปเกรดได้ด้วยชุมชนเดิม หลังจากที่คุณเลื่อนขั้นบัญชีเป็นเลเวล 6 ด้วย 4 ETH เลเวล 7 ด้วย 11 ETH เลเวล 8 ด้วย 30 ETH เลเวล 9 ด้วย 90 ETH และเลเวล 10 ด้วย 300 ETH เรียบร้อยแล้ว หากสมาชิกทุกคนในชุมชนของคุณทำการอัปเกรดเป็นเลเวล 6 ถึงเลเวล 10 คุณจะได้รับทั้งหมดถึง 70,000 ETH ด้วยอัตราแลกเปลี่ยน 1 ETH ต่อประมาณ 140 ถึง 200 ดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับเงินทั้งหมดประมาณ 10 ถึง 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คุณอาจตั้งคำถามว่า แล้วทำไมฉันถึงต้องเข้าร่วม GIDA นั่นเป็นเพราะว่าเรามุ่งมั่นทำแผนที่ดีที่สุดที่จะส่งเสริมการสร้างกระแสเงินสดในตลาด GIDA เริ่มด้วยต้นทุนการเข้าร่วมที่ต่ำเพียงแค่ 0.12 ETH ราคาของการล้มเหลวจึงไม่สูง แต่ราคาของการพลาดโอกาสนี้อาจสูงมาก นี่คือโอกาสที่ดีในการได้รับ 10 ถึง